สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เวลาเราเปิด Facebook เราเปิดค่าไอ้ตั้งโหมดมืออาชีพแล้วเราก็ต้องเข้ามาเช็คทุกวันนะคะ ด้วยดูที่ dashboard นะคะ เพื่อจะดูว่าเราสามารถตั้งค่ารับรายได้อันไหนมั่งนะคะ วันนี้เราสามารถตั้งค่ารับรายได้ดาวนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆไปเอ่อตั้งค่ารับเงินจากการเพื่อนๆจะส่งดาวให้เรานะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรยากเลื่อนไปจะกดตรงที่น้ำเงินนะคะ กดให้มันกดมาให้มันขึ้นมาเป็นรูปดาวแบบนี้ แล้วก็เราเราเราไม่ต้องเราเราอยากจะกรอกข้อมูลเลขบัญชีเราเลยก็ได้นะคะ เพื่อรับเงิน แต่ว่าไม่ต้องกรอกก็ได้นะคะ เราไม่รู้ว่าจะมีใครมาส่งดาวให้เราเยอะขนาดไหนเราเวลาเขาส่งส่งดาวมาให้เราเราเราเออครบครบยี่สิบห้ายูโรแล้วก็ค่อยกรอกก็ได้นะคะ เออคือแค่เปิดเปิดเปิดไอเปิดเปิดรับดาวก่อนก็ได้ค่ะ รับเวลาเพื่อนอยากจะส่งดาวให้อะไรแบบเนี้ยเราก็แค่มากดเปิดอย่างนี้ก็พอแล้วนะคะ เวลาเรากรอกข้อมูลจากกรอกข้อมูลรับเงินจากไอการที่เขาส่งดาวแล้วก็เขาก็จะมีเครื่องมือมาให้เนี่ยเพิ่มบัญชีผู้รับเงิน เลือกเอาแบบที่มันมียอดน้อยดีกว่านะคะยี่สิบห้ายี่สิบห้ายูโรนะคะพอกว่าจะถึงร้อยยูโรโอ้โหนานมากเลยค่ะดาวนั้น อ่า นี่แล้วเขาก็ให้กรอกแบบนี้ค่ะ ชื่อสกุลนะคะ วันเดือนปีประเทศอะไร เราก็อยู่ประเทศไทยเรากดคำว่าประเทศไทยนะ แล้วก็กดคำว่าถัดไปเรื่อยๆนะคะ กรอกตามนี้ตามข้อมูลเขานะ เมื่อเรากรอกเสร็จเราก็กดถัดไปนะคะ อันนี้ของเพื่อนนี่มันมีข้อมูลอยู่แล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาของมันเอง ประเทศอะไรก็เขียนกดคำว่าประเทศไทยนะคะ บุคคลอะไรทั่วไปหรือว่า ของคนเดียว แล้วก็เลือก เลือกตามที่เราอยากจะระบุนะคะ อันนี้ก็ชื่อสกุลนะคะ ตามนี้นะคะกรอกไปเรื่อยๆค่ะ เลขประจำบัตรภาษีนี้เอ่อตอนแรกนี้มันจะไม่มีนะคะ ถ้าเราเข้ามาตอนแรกมันจะไม่มีนะคะ เรากดว่ากดติ๊กตรงนี้ค่ะว่ายอมรับแล้วก็ถัดไปเลยนะคะ อันนี้เพื่อนเคยใช้ Facebook แล้ว แล้วอันนี้มันเชื่อมต่อกับ Facebook ตัวนั้นมันก็เลยขึ้นข้อมูลมาให้หมดเลย เพราะเพื่อนเคยกรอกข้อมูลไปแล้วค่ะ แล้วสามารถที่จะกดปักหมุดแบบนี้คือเราเราเปิดแล้วเปิดรับดาวนะคะ มีเพื่อนเพื่อนก็สามารถส่งดาวให้เราได้แต่เรา แต่เราเรายังไม่ได้เปิดเออเรายังไม่เข้าไปตรงที่แบบว่า เออกรอกข้อมูลรับเงิน รับเงินที่เพื่อนเพื่อนส่งดาวมาให้อะค่ะไม่ต้องรีบก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันกินยากหน่อยนะคะ <laughs> ก็เลยแบบว่า เปิดไว้ก็ดีค่ะ เปิดเปิดให้เพื่อนมารู้ว่า เออ สามารถส่งดาวให้เราได้อะไรแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ ดูที่ dashboard เครื่องมือนะคะ แล้วเราก็มาเช็คว่าคือการสร้างรายได้ของเรานี้มีมาถึงขั้นไหนค่ะเนี่ยค่ะ เครื่องมือของคุณเนี่ยค่ะ เครื่องมือก็มีดาวนะคะ แล้วโฆษณาที่ได้รับสปอนเซอร์นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันมันขึ้นมาแบบนี้ แต่ว่าไม่เห็นมีให้ตั้งค่านะคะ เนี่ยค่ะ มันก็ยังจะมีแบบว่า ภาพนิ่งแบบโบนัสนะคะ แล้วก็พวกไอ อัน พวก reel พวกไอพวก stream อะไรแบบนี้แต่ว่า กันแล้วแต่คนค่ะ แล้วแต่ใครจะเก่งเร็วก็ไม่เท่ากันนะคะ